สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนเพื่อน YouTube นะครับ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิงวัดเก่าแก่อันนี้และของโบราณที่ศาลาเจ้าแม่พิมวดีนะครับเจ้าแม่พิมวดีเรือโบราณนะครับสถานที่โบราณอันนี้โป่งโบราณครับโป่งโบราณและจากนี้ให้พี่น้องเบิ่งเกียนโบราณครับครับแอกมีความสวยงามมากๆเลยนะครับเกวียนโบราณครับครับเกวียนโบราณสมัยเก่าๆพุ่นล่ะครับนะครับเกวียนเลยครับเด้อมีเรียงลายสวยมากๆเลยครับลายนาคอันนี้เป็นของครับของใหญ่ครกโบราณครับครกตำเข่ามีครกตำเข่าโบราณแอบแอบโบราณครับแอบหมากโบราณนะครับพี่น้องได้เบิ่งกันครับแอบโบราณอันนี้กระโบมทรายเขาครับกระโบมทรายเขาครับตรงใต้อยู่ในในกระโบมนี่คือเอ่อของปันปันไหมนะครับที่สาวฟักหลอกของสาวฟักหลอกนะครับนี่ของสาวฟักหลอกนะครับอันนี้โห้งกระบองโห้งกระบองโบราณนะครับครับ กระบองโบราณ นี่ก็โค้งกระบองก็มีอักก็มีนะครับ อยู่ พาพี่น้องเบิ่งเรือโบราณครับ เรือโบราณครับ เป็นเรือโบราณ เรือโบราณครับ อันนี้คือเรือโบราณเรือน้อย นี่คือเรือใหญ่ครับ เรือโบราณเรือใหญ่ เรือใหญ่มากๆเลยครับ โอ้
ไส้ใหญ่เคยเห็นว่าไส้ใหญ่
เรือใหญ่
ที่บ้านเฮาย่างไปได้เลย
เรือใหญ่
เพื่อนมันก็
อันนี้ก็ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่หอยอยู่เทิง นะครับ
โอ้
เลือดใหญ่อีหลีตัวนี้
ตัวนี้เรือใหญ่อีหลีนะครับ
เรือเรือโบราณ
เลือดแท้ๆตัวนี้
เรือขุดเอาจริง
ครับ เรือขุดเรือโบราณคุณเอ้ย
อยู่ในส่วน อืม
นะครับ
มีตะเกียนมาหน่อย
อุ้ยไม่ใหญ่แฮงไม่ต้นเดียวบ่เนี่ย
เดี๋ยวอันอันมันมันโจมที่น้ำเนี่ยที่เป็นแนมนี่เดี๋ยว นี่มันมันแช่น้ำนี่
อุ้ยพ่อไม่ต้นเดียวหรือจังไดเนี่ย
มันปลูกจอหรือมันเป็นแช่น้ำนั่น
แช่น้ำมันแช่น้ำแล้วน้ำกัดน้ำก่อนกัด
คล้ายๆแช่น้ำนี่ มันอยู่ในพื้นที่นี่เนาะ
แม่น
ไม่
เขาขุด
มันจม
ท่อนเดียว
โอ้โทษนะเขาเขาขุดขึ้นได้นี่อีแต่มันแช่น้ำมันจมนี่พื้น
เลือดแต่ไม่ต้นใหญ่แห้งไม่ต้นเดียวเลยเนี่ย
อืมใบตะเคียนเลยสมัยก่อน
ประมาณจักเม็ด
โอ้ย
สามสิบหมดเม็ดได้อยู่มั้ง
เศร้าบัว
ฮะ
เลยถึงเกือบถึงสามสิบเมตรเศร้าหาเมตรได้อยู่
มัน ย่างมันเขากะ
เนาะกาเบิ่งกันนะ
แต่ได้รับได้แต่เสาไป หนึ่ง สอง สาม
เพิ่นเอามาไว้ เป็นเรือโบราณ
ยี่สิบเมตรเลย
ฮะ
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรขึ้นไป
ยี่สิบเมตร
เออยี่สิบเมตร นั่นคือเรือใหญ่ยี่สิบเมตรครับ